กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ 904 นะคะเพิ่นได้ลงพื้นที่อำนาจเจริญค่ะ เพื่อเตรียมการรับพลโทหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีปฏิบัติภารกิจในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญค่ะพลตำรวจโทสกลเขตจันทรากรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ 904 ลงพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ประชุมเตรียมความพร้อมในการรับพลโทหญิง เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีซึ่งมีกำหนดปฏิบัติภารกิจในพื้นที่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคณิคม ในการนี้ค่ะนายเสนีสมเขียวหวานผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นายไพฑูรย์พรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ และพลตำรวจตรีนิพนธ์บุญเกิด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในระดับจังหวัดและก็อำเภอเข้าประชุมเตรียมความพร้อม ภารกิจประกอบด้วยการเข้ากราบนมัสการ พระราชยานวัชระชิโนภาสหรือพระอาจารย์ต้นค่ะอยู่ที่วัดป่าหน้าโศกหั่งการสักการะพระโพธินาลานพระโพธิสถานศึกษาธรรมป่าหน้าหนองผีและสักการะพระประธานภายในอุโบสถทศมราชบพิตรบุญทริกาข้านสีมาหรืออุโบสถดอกบัวกลางน้ำวัดเกาะแก้วอำเภอเสนางคณิคมการประชุมเทื่อนี้ค่ะมุ่งเตรียมความพร้อมด้านสถานที่การต้อนรับและมาตรการรักษาความปลอดภัยเพื่อให้การปฏิบัติภารกิจเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติค่ะ